สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับช่องบ่าวนัน มื้อนี้สาวอรสิมาโชว์สีมือพี่น้องเอ้ย มาโชว์สีมือ <laughs> เฮ็ดน้ำขนมจีนพี่น้อง น้ำหรือว่าน้ำข้าวปุ้นแหละเนาะ ภาษาบ้านเฮาก็ ข้างหม้อลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวอรสิมาเฮ็ดขนมจีนสู่อันแม่ย่ากิน สู่อากินเนาะ ซุมน้องๆ หั่นแหละพี่น้อง สู่ยายกิน หรือว่าย่าเฒ่าแหละเนาะ น้ำยาตีนไก่พี่น้องเอ้ย หรือว่าเล็บมือนางแหละ ปลาตัวหนึ่งพี่น้อง อันนี้ปลาหมึก อันนี้ปลาหมึกเฮาสิลวกก้อยเนาะ ฮะ แล้วก็มาเฮ็ดน้ำขนมจีนพี่น้องเอ้ย สาวอรเพิ่นสิโชว์สีมือเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะ นี่แหละครัวบ้านๆ พี่น้อง บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าอันใดบ่จบบ่งามในสายตาก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ครัวบ้านๆ ที่บ้านแม่วันนี้แหละ ฮะ
แนวตองมีบ่
อะไรก็
แนวตอง
แนวตองบ่ ถ้ามีแม่ เดี๋ยวให้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเลยพี่น้อง <coughs> บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ แห้งน้ำ ครัวบ้านๆ นี่แหละพี่น้อง ครัวบ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิประมาณนี้เนาะ ก็สิอันดังฟืนแบบนี้แหละพี่น้อง หลายคู่หลายคนอาจสิเคยเห็นเนาะ เพราะว่าบ่าวนันได้ถ่ายไปแล้วในช่องเก่าพี่น้อง มีอยู่ในกินเฮาก็ซื้อมาบ่หลายพี่น้อง เพราะว่าแม่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้มีตู้เย็นเนาะ ถ้าเฮาซื้อมาหลายก็ผัดสิอันนั้นพี่น้อง ผัดสิมันสิเน่าเนาะ เพราะตู้เย็นในเฮือนแม่ก็บ่มีเด้ โทรทัศน์ก็ยังบ่มีพี่น้อง ทีวีเบิ่งก็อยากได้ให้เพิ่นอยู่เนาะ อยากได้ตอนนี้ อยากได้ตู้เย็นให้แม่พี่น้อง อยากได้โทรทัศน์ให้เพิ่น แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้มีเงิน เดี๋ยวบัดมีเงินพู้นละพี่น้อง จั่งสิเอาให้เพิ่น เงินที่แม่เพิ่นฝากมาให้ก็เอาซื้ออยู่ซื้อกิน ช่วยลงไฮ่ลงนาแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฮอดยามลงไฮ่ลงนาจักหน่อยก็พอได้ไว้ซื้อไข่ซื้อปลากระป๋องไว้กินแหละพี่น้อง ก็ให้แม่เพิ่นเก็บไว้แน่เนาะ พอได้ซื้อกินในครอบในครัวแหละพี่น้อง คันเพิ่นบ่ช่วยแฮงสิบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทุกๆ ท่านนั่นแหละ ที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเนาะ แล้วก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ให้การ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมเนาะ เป็นกำลังใจช่องบ่าวนัน FC เก่าหรือ FC ใหม่ก็ต้องขอขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณล่วงหน้าเลยเนาะ เจ้าย่ำเบียงนะ <laughs> รอน้ำฟดพี่น้องเอ้ย ตำถั่วดินใส่กระเทียม หมากเผ็ดพี่น้อง
ตามสูตรบ่
สูตรไผสูตรมันคือว่าเนี่ยเนาะ
พี่นาง
เดี๋ยวยังพร้อมอยู่
โอ้ย ฮ้อน
ไม่เห็นหนวดหัวพี่นาง
เห็น สาวอรโชสีมือ ข่อยลงไปข้างล่างก็ได้ยินนะ
ฮะ
ข่อยลงไปข้างล่างตามดังนะ แต่ยังค่อนอยู่พี่น้อง มันตีนไก่พี่น้อง สาวอรว่าเป็นครั้งแรกเนาะที่ได้เฮ็ดโชว์สีมือให้น้องๆกิน ย่ากินเนาะ แม่เฒ่ากิน แม่เฮาแหละพี่น้อง บ่มี ใบขี้หูดอยู่ไสมีเนาะ เนาะ ครั้งแรกที่ได้เฮ็ดขนม จัก ครั้งแรกที่ได้เฮ็ดเป็นจริงเป็นจังพี่น้อง เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะ แต่เก่าก็เฮ็ดแบบว่า ใส่แต่กระเทียม ใส่อัน ตะกี้แม่เพิ่นเฮ็ดสู่กินตะกี้ ใส่กระเทียม ใส่น้ำตาล หมากถั่วดินแล้วก็แล้วพี่น้อง บ่มีอันแบบปลาแบบหยังเนาะ เพราะว่าทุนบ่หลายเนาะ เพิ่นเฮ็ดตะกี้ เฮ็ดแบบอันสูตรบ้านๆพี่น้อง อันนี้สิเป็นอัน สูตรนี้สิเป็นใส่กะทิแน่เนาะ ขอบคุณแม่เพิ่นหลายๆเนาะที่ โอ้ น้องสาวก็มายืนเฝ้าพี่นางละพี่น้องเอ้ย อยากแฮงบ่ หึ เพิ่นอยากข้าวปุ้นเนาะ อดเอาอีหล่า เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว มายืนเฝ้าอยู่เนาะ เอาปลาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่นี่ เอาปลาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สูตรไผสูตรมันคือว่าเนาะ สาวอรนี่สิลองเป็นครั้งแรกพี่น้อง เดี๋ยวสิลองเบิ่งว่าเพิ่นแซ่บหรือบ่แซ่บก็รอเบิ่งรอชมเนาะ เดี๋ยวสิคอมเมนต์เบิ่งเพิ่นน่ะ บัดเฮ็ดแล้ว บางคนอาจจะเห็นคอมเมนต์มาว่า <laughs> สาวอรบ่ขยัน บ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ แท้จริงนะเฮ็ดพี่น้อง แต่ว่าเวลาเฮ็ดอยู่บ้านผัดบ่ได้ถ่ายเนาะ คือบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ เพราะว่าบ่าวนันก็บ่ได้อยู่นำเด้ตอนนั้น
น้ำมันลายก็คือ
ก็เลยบ่ฮู้เนาะพี่น้อง ว่าเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดเนาะ แต่จริงสาวอรก็เฮ็ดอยู่พี่น้อง แต่ว่าสาวอรก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะตอนนั้น บ่าวนันก็บ่ได้อยู่ นั่นแหละพี่น้อง คนที่คอมเมนต์ว่าบ่เฮ็ดก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆแหละพี่น้องเอ้ย ติชมกันเข้ามาได้พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็คอมเมนต์กันเข้ามา
ว้าว มีน้ำนาเว้ย
พริกแกง ลืมซื้อพริกแกงเนาะ มีแล้วเนาะพริกแกงกะ
มันจะบ่จาดบ่
จั่งว่าแล้ว
เป็นหยัง
มากินแหน่ มะม่วงนะ ตอนนี้เฮาก็หมกมุ่นอยู่ในเฮือนครัวพี่น้อง ยังบ่ทันได้ไปไสเลย <laughs> ตั้งแต่มาแล้วเนาะ มาฮอดก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลยพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็แล้วเนาะ ตอนค่ำเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ เฮาก็มีแต่กิน อ๋อ ตัวพี่น้อง มันเยิ้มๆเลยพี่น้อง <laughs> น่าทานไหมครับ น้ำยาปลา น้ำยาตีนไก่พี่น้องเอ้ย <coughs> นี่
น้ำยากะทิ
หลงเว้าไทยแล้วเด้อนี่ <laughs> น้ำยากะทิ กะทิ โอ้ย เจ้าจ้อเลยจ้ะบ่ ป้า เราขอจับวึดแล้ว ขอโทษ ขอโทษ กะทิคว่ำพี่น้อง เป็นกะทิหยังเฮาก็สิบ่บอกเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ได้สนับสนุน <laughs> เดี๋ยวสิติดลิขสิทธิ์เนาะ <laughs> เฮาสิบ่บอกยี่ห้อ แต่ก็แซ่บพี่น้อง กะทินี่เป็นคนนิยมหลายขนาดพี่น้อง
เออ เนาะ วัดวัด
อ้าว เอาล้นบ่ ฝนก็มาพอฝนพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปรอเบิ่งรอชมขั้นตอนต่อไป สาวอรเพิ่นก็กำลังคนอยู่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งใกล้ๆโลด ฝนก็มาพอฝนแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ฝนก็ตกพอฝนแล้ว หอมแล้วนะพี่น้อง น่ากินบ่พี่น้อง น่ากินบ่พี่น้อง กะทิลงไปเรียบร้อยเลยพี่น้อง เยิ้มๆเลยพี่น้อง เบิ่งแต่คนเฮ็ดกินก่อนพี่น้องนะ เบิ่งจากหน้าตาแล้วแซ่บแล้วพี่น้อง
ไข่ไข่มันบอก
หลายผู้หลายคนว่าหน้าบูดเนาะ <laughs> แต่จริงบ่ได้หน้าบูดเนาะ <laughs> หน้าเป็นแบบนี้พี่น้อง
โอ้ยฮ้อนเลย
เยิ้มๆเลยเนาะ
ลมเปิดเนาะ
กินแต่อันนี้ก็จะว่าสิแซ่บเนาะ
ได้ลองบ่
<laughs> บ่ เผ็ด โอ้ สูตรนี้ได้เรื่องเด้อพี่น้อง ครั้งแรกที่เฮาเคยเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง ที่สาวอรเฮ็ดแบบนี้ เพราะว่าแม่เฮาเฮ็ดให้กินตอนยังน้อย <laughs> มีแค่กระเทียม
เติมกันเลย
น้ำตาล แต่ก็หมากถั่วดินพี่น้อง เบิดเท่านั้น ก็สิว่านะ นี่ยังบ่เคยนั่นจักเทื่อเนาะ สูตรนี่สาวอรเอาในโทรศัพท์ถามเพิ่นพี่น้อง เพิ่นว่าเอาสูตรมาทางใด เพิ่นว่าเบิ่งในยูทูบเนาะ เพิ่นเลยเอามาเฮ็ดตามเพิ่นนะ
กินดูกะทิไปกันเนาะ
เอาแล้ว เฮาบ่ได้ออกชื่อออกเสียงเนาะ เอา
พอแห้งแล้วก็ได้มั้ง เจ้าเดียวกันนี่แหละ
เด้พี่น้อง เอาลงไปแล้วพี่น้อง ค้างหม้อขึ้นเลยเนาะ เพราะว่ามีเตาเดียวพี่น้อง หลังจากที่เฮาคั่วแล้ว เฮาก็เอาขึ้นหม้อเลยเนาะ เอาลงหม้อเลย
ลุ่มสิแวะ
เป็นครั้งแรกเนาะที่สาวอรลงมือทำพี่น้อง น้ำขนมจีน หรือว่าน้ำข้าวปุ้นแหละเนาะ
มันแดงมาเป็นกระโถ
ปลาร้าเจ้าใส่แล้วบ่ ยังเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง อาจสิบ่ข้นปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปลาตัวเดียวเนาะ แต่กะแดงต้องอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย แดงแล้วเนาะ เด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ป๊าด แดงยำคอมอยู่ พี่น้อง เบิ่งซอยกันว่าขาดหยังพี่น้อง ก็คือบ่าวนันลืมซื้อลูกชิ้น ลืมซื้อเลือดพี่น้อง หากะสวัสดกินนี่เนาะ ขาดลูกชิ้นไป ขาดเลือดไปเนาะ ได้แต่ตีนไก่กับปลานิลพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวนันเนาะ สบายดี พ้อกันคลิปหน้าเนาะ